เราปิดท้ายด้วยความรักดีกว่าวันนี้
เรื่องน่ารักน่ารัก
เรื่องน่ารักน่ารักก็หลังจากที่กทมได้ผู้ว่าคนใหม่คือคุณชัชชาติสิทธิพันธุ์แล้วหลังจากนั้นทำงานได้ไม่กี่วันก็ลางานขอไปรับปริญญาลูกชายที่ซีแอตเทิลแล้วโอ้โหลูกชายเขาเนี่ยตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเห็นหน้าปั๊บเนี่ยจำได้ละแสนดีหรือว่าแสนดี-แสนปิติ
ค่ะ ต้อง
สิทธิพันธุ์ซึ่งวันนี้ทางข่าวทีมข่าว workpoint today ได้ไปสัมภาษณ์ด้วยซึ่งเดี๋ยวเราจะเอาบทความมาเล่าให้ฟังว่า
อืม
เป็นยังไงบ้างนะฮะ ชื่อของแสนดี-แสนปิติ สิทธิพันธุ์เข้ามาเป็นชื่อที่คนไทยคุ้นหูหลังจากที่พ่อของเขาคือคุณชัชชาติสิทธิพันธ์เนี่ยได้เป็นผู้ว่ากรุงเทพภายในเวลาเพียงสี่วันทุกคนก็จำหน้าเขาได้แล้วแหละตอนนี้แล้วเขายังเป็นแอดมินจำเป็นที่ช่วยพ่อเขาเนี่ยไลฟ์สดมาจากซีแอตเทิลอย่างที่บอกไปด้วยเรื่องราวก็หลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆก็ทีม workpoint today เลยได้ไปสัมภาษณ์เอาแนวคิดมุมมองแล้วก็ชีวิตของเขาว่าเป็นเวลาหนึ่งเดือนแล้วที่พ่อของแสนปิติก็คือคุณชัชชาติได้รับเลือกตั้งเป็นผู้ว่าคนใหม่มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง แสนปิติบอกว่าไม่คิดจริงๆว่าจะมีสื่อให้ความสนใจมาขอสัมภาษณ์ตัวเองมากขนาดนี้นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดก็คือตอนที่ผมได้กลายเป็นคนที่สาธารณะจับจ้องจึงต้องระมัดระวังตัวให้มากขึ้นกว่าเดิม แสนปิติบอกว่าการที่คุณพ่อมาเยี่ยมในพิธีรับปริญญามีความหมายมากๆเลยตอนพ่อบอกว่าก่อนหน้านี้มาเยี่ยมไม่ได้เพราะว่าชนะเลือกตั้งก็รู้สึกผิดหวังแต่ก็อ้อนคุณพ่อเรื่อยๆว่าให้มาหาสุดท้ายพ่อก็เปลี่ยนใจมาหาจริงๆซึ่งทำให้รู้สึกมีกำลังใจแล้วก็เป็นเรื่องที่มีความหมายมากๆมองว่าการที่คนเรานั้นมีคนคอยสนับสนุนในชีวิตเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญจริงๆแล้วอันนี้เป็นท่อนที่โขดมาเลยเขาบอกว่า ชีวิตไม่ใช่แค่ช่วยเสริมสร้างสายสัมพันธ์ทางอารมณ์ให้เกิดขึ้นได้แต่ยังต้องคอยย้ำเตือนว่าควรรู้สึกสำนึกกับอะไรบ้างผมซาบซึ้งใจเสมอในสิ่งที่ผมมีการที่พ่อมาอยู่กับผมในช่วงเวลาที่เป็นหมุดหมายพิเศษฟังแล้วอาจจะรู้สึกว่าเป็นภาษาที่แข็งๆนิดนึงหรือเปล่าสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษนะฮะเพราะว่าแซนดี้เนี่ยก็คือพูดภาษาอังกฤษทีมข่าว
อื ม
workpoint today ถามว่าคุณชอบแล้วก็ไม่ชอบอะไรในกรุงเทพบ้างและอะไรคือปัญหาหนึ่งของกรุงเทพที่คุณอยากจะให้เปลี่ยนภายใน สี่ ปี แสนปิติตอบว่าสิ่งที่ชื่นชมในกรุงเทพคือซอยทุกซอยแล้วก็ย่านทุกย่านนั้นแตกต่างกันการอยู่ในกรุงเทพเองก็เหมือนกับเราใช้ชีวิตในเขาวงกตที่ซับซ้อนไม่ว่าเราจะเดินไปทางไหนก็ดูเหมือนจะมีแต่สภาพพื้นที่ที่มันแตกต่างแล้วก็ไม่คุ้นเคยอยู่เสมอแต่ในความเป็นจริงแล้วเรื่องนี้เป็นสิ่งที่เราชินไปเองเมื่อเราใช้ชีวิตที่นี่เป็นเวลานาน ผมดีใจที่เห็นว่ากรุงเทพมีการพัฒนาเพิ่มขึ้นตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาเพราะเราเห็นผู้คนมีโอกาสได้เข้ามาเกี่ยวข้องอย่างจริงจังในการบริหารจัดการในการมีส่วนร่วมมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการทำให้กรุงเทพมีพื้นที่สีเขียวเพิ่มขึ้นมีที่ทางกว้างขวางมากมากกว่าเดิมแล้วก็มีที่ให้ชุมชนมากขึ้น
แต่ยังบอกอีกนะคะว่าตอนนี้แอป Traffy Fondue ทำให้เกิดระบบเพื่อรับคำติชมและแบบสร้างสรรค์และจัดการปัญหาจากการรับคำร้องเรียน ผมชื่นชมส่วนนี้มาก เพราะว่าการที่เมืองจะเจริญได้ผู้คนต้องเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในกระบวนการวางผังเมืองแล้วก็การพัฒนาเมือง สิ่งหนึ่งที่รำคาญใจมากๆเกี่ยวกับกรุงเทพคืออะไร ก็คือเรื่องของการจราจรคนกรุงเทพทุกคนต่างรู้สึกแบบเดียวกันมานานมากแล้ว และเราก็ไม่สามารถแก้ไขเรื่องนี้ได้ภายในชั่วข้ามคืน การศึกษาการวิเคราะห์ข้อมูลกับรูปแบบการจราจรและก็โครงสร้างถนน ต้องใช้ความพยายามอย่างมาก เรามีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะเปลี่ยนไปใช้ข้อมูลแบบเปิด แล้วก็เขียนโปรแกรมเพื่อเป็นเครื่องมือบริหารจัดการเมือง และนี่ก็เป็นความเปลี่ยนแปลงก้าวสำคัญจากอดีตอย่างมาก ผมหวังว่านี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของการแก้ไขปัญหาจราจร ผมหวังว่าจะเปลี่ยนกรุงเทพได้ในอีก สี่ ปีข้างหน้าภายในสมัยของพ่อผมคือผมอยากจะให้ถนนปลอดภัยมากขึ้นและมีโครงสร้างพื้นฐานที่ดีขึ้น ตอนนี้อยู่ที่สหรัฐอเมริกาการได้เห็นการใช้แนวทางเรียบๆแต่ว่ามีประสิทธิภาพเน้นความปลอดภัยบนท้องถนนเป็นหลักของเรื่องที่ค่อนข้างจะ culture shock สำหรับผมเลย หวังว่าจะได้เห็นกรุงเทพเกิดอุบัติเหตุน้อยลงบ้าง การเปลี่ยนทัศนคติหรือว่าความคิดภายในชั่วข้ามคืนนั้นค่อนข้างยาก แต่ตราบเท่าที่เราเน้นปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานใหม่และบังคับใช้กฎหมายแล้ว ก็น่าจะช่วยให้เราก้าวไปถึงเป้าหมายได้ และเมื่อถามว่านิยามความรักและประสบการณ์ หรือคิดเห็นอย่างไรกับกลุ่ม แอล จี บี ที คิว บุตรชายของผู้ว่ากทมคนนี้กล่าวว่าแค่คำว่าความรักเองยังให้คำนิยามได้ยากเลย ส่วนตัวแล้วความรักคือสิ่งที่เราไม่ได้ส่งต่อไปให้กับแค่คนอื่น แต่ให้กับตัวเราเองด้วย เรารักตัวเองได้หากเราเคารพตัวเองและดูแลตัวเองมากดีพอ เพื่อให้มีสุขภาพกาย สุขภาพใจที่ดี และเราก็ยังรักคนอื่นในแบบหลากหลายแบบ ทั้งรักแบบที่ไม่หวังผลตอบแทน รักแบบโรแมนติกหรือการให้ความรักทางกาย รวมถึงการรักครอบครัวด้วย ผมได้มีโอกาสรู้จักกับกลุ่ม แอล จี บี ที คิว พลัส ครั้งแรกตอนม.ปลาย ตอนนั้นยังไม่ค่อยมีใครรับรู้และยังไม่มีการสอนเรื่องนี้มากนัก แถมสมัยก่อนก็ยังไม่มีการเรียกร้องในประเด็นนี้มากอีกด้วย แต่ตอนนี้ผู้คนเริ่มแสดงตัวตนของตัวเองออกมาจากเดิมที่เคยเก็บซ่อนเอาไว้ ซึ่งผมก็ชื่นชม แอล จี บี ที คิว พลัส ที่เผยตัวตนออกมา เรายังคงพยายามทำความเข้าใจแนวคิดเรื่องตัวตน การมีพื้นที่ของตัวเอง และการโอบรับจากคนทุกกลุ่มให้เป็นสังคมมวลรวม
ซึ่งแสนปิติก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้เป็นเฉพาะในไทยแต่เป็นกันทั่วโลก ขบวนการ แอล จี บี ที พลัส ในไทยยังแค่เริ่มต้นเท่านั้น แต่ก็มีการรับรู้ในประเด็นนี้เกิดขึ้นมากแล้ว เห็นได้จากงานพาเหรดนฤมิตไพรด์ที่เกิดขึ้น แสนปิติก็บอกว่าการที่พ่อผมสนับสนุนเรื่องนี้อย่างเปิดเผย ผมผิดหวังที่แม้สังคมไทยจะยอมรับ แอล จี บี ที พลัส ในทางความคิด แต่ก็ยังไม่มีความพยายามเพื่อจะให้สถานะของพวกเขาถูกต้องตามกฎหมาย ล่าสุดรัฐสภาก็เพิ่งเสนอแล้วก็ลงมติรับหลักการร่างพระราชบัญญัติ สาม ร่างเกี่ยวกับสถานะตามกฎหมายของ แอล จี บี ที พลัส ก็อย่างน้อยก็ยังพอมีเป้าหมายให้ผลักดัน แล้วก็น่าจะมีช่องสำหรับการปฏิรูปที่เพิ่มขึ้นในอนาคต แสนปิติบอกว่าประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่น่าอยู่ เนื่องจากมีสภาพแวดล้อมเป็นมิตรกับชุมชนของคนกลุ่ม แอล จี บี ที พลัส และอยากให้กรุงเทพเป็นเมืองระดับโลกที่เชิญชวนผู้คนทั่วโลกให้มาเฉลิมฉลองความหลากหลาย โอบรับผู้คนทุกกลุ่ม แล้วก็สนับสนุนความรัก แล้วก็ทีมข่าวเนี่ยปิดท้ายด้วยการสัมภาษณ์ที่ค่อนข้างจะเผ็ดร้อนขึ้นมาอีกสักนิดหนึ่ง ก็คือสอบถามเรื่องของคลื่นที่เป็นกระแสคนไทยรุ่นใหม่ที่อยากจะย้ายประเทศ แสนปิติบอกว่าตนรู้ว่ายังมีคนที่รู้สึกกระวนกระวายใจ แล้วก็มองว่าอนาคตในประเทศไทยไม่สดใส ถ้าคนกลุ่มนี้อยากจะย้ายออกจากประเทศ นั่นก็เป็นการตัดสินใจของเขา และเราก็ควรจะเคารพเขาตรงจุดนี้ พวกเขาอยากจะหาโอกาสที่ดีกว่าให้กับตัวเอง ให้กับครอบครัว หากเราอดทนในระยะยาวและให้ความมุ่งมั่นตั้งใจ ให้รางวัลกับตัวเองทีหลังดีกว่า อย่าให้ใครมาทำให้คุณไขว้เขวเด็ดขาด แสนปิติบอกว่าสิ่งที่ได้เรียนรู้จากการเห็นมาบ้างจากการที่คุณพ่อเนี่ยเป็นนักการเมืองก็คือ ผมบอกเพื่อนๆตลอดเวลาว่าการเมืองไทยเป็นสมรภูมิที่มีทุ่งกับระเบิด มีแต่ทุ่งกับระเบิด การก้าวผิดที่นั้นอาจจะอันตรายมากๆสำหรับผมแล้ว นี่คือการเมืองไทยในมุมมองของแสนปิติ การเมืองไทยเป็นเหมือนกับละครโศกนาฏกรรม แล้วก็สุขนาฏกรรมแบบกรีกไปพร้อมๆกัน ก็คือมีช่วงเวลาที่ตลกปกฮา มีช่วงเวลาที่จริงจัง แล้วก็เปลี่ยนชีวิตไปได้เลย สิ่งที่เขาได้เรียนรู้จากพ่อตอนที่พ่อเป็นนักการเมืองคือ ต้องคอยเฝ้าระวังเพื่อตัวเองและโลกการเมือง เพราะมันเป็นเหมือนกับเกมจิตวิทยา ที่จะต้องมานั่งดูว่าใครที่จะทนแรงกดดันไม่ไหว จนเสียสติ หลุดไปก่อนและใครที่จะเป็นผู้ชนะ เมื่อถามว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคุณ แสนปิติก็บอกว่าแน่นอนว่าต้องเป็นครอบครัว ตนให้ความสำคัญกับครอบครัวเหนือสิ่งอื่นใด ครอบครัวคือกลุ่มคนที่คอยผลักดันให้ผมประสบความสำเร็จ